ไอเสมครับ
ว่า
คอยติดแบล็คลิสต์ของงบกระบะ สองแสนห้าหมื่น บาทเงินสด เอาแบบรถสีสีรถแต่งสิ่งเลย ซื้อประสด
อ๋อจะซื้อเงินสด
ซื้อเงินสด
ขอกระบะรถสีสี
ครับ
นะติดเครดิตจัดไฟแนนซ์ไม่ได้
บ่ได้
โมโหกับไฟแนนซ์
แมนครับ
ไปที่ไหนก็ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
แต่มาหาไอ้เสมซื้อสดแม่งเลย
จบสด
ใช่ไหม
งดเชื่อเบื่อทวง
โอ้โหเอานะถึงจะติดเครดิตเฮาก็มีความพยายามเก็บเงินซื้อมาดาวมาสดครับนะพี่น้องคนเฮานะล่มอย่าซ้ำอย่าเติมเฮาก็ยังขัดเฮาพอมีกำลังนะมือหนึ่งเขาเดินทางผิดพลาดในชีวิตติดเครดิตไปเมื่อนี้เขากลับมาได้เขาไปปิดหนี้ปิดสินสักมือหนึ่งเขาก็จะกลับมามีเครดิตได้คือเก่า
ครับ แมนครับไอ้
นะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องสู้ๆคนเราล้มอย่าข้ามใช่ไหม
แมนครับ
คนเรามีติดนะไอ้เสมตอนเด็กๆอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกไปติดเครดิตแบล็คลิสต์ทุกวันนี้นะประมาณอายุยี่สิบกว่าไอ้เสมไปปิดหนี้ทุกวันนี้กลับมาเครดิตดีแล้วเพราะไอ้เสมนะกลับไปชดใช้ที่เราเคยเสียเครดิตเพราะเรายังเด็กเรายังไม่ได้คิดเยอะเรายังเด็กเรายังไม่มีความรู้เพราะเราโตเรามีลูกเรามีเมียเราก็อยากได้บ้านอยากได้รถใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนเราอย่าข้ามครับ มา
เจ้ามีเมียหรอบ่ไอ้
มีแล้วมีแล้ว เอามึง
มีลูกหรอบ่ไอ้
เอาเอาเรื่องรถเรื่องไล่ไปถามเรื่องเมียเรื่องลูกละเออ
เอาข่อยอยากหูเนาะ
มีทั้งลูกเจ้าของลูกเขาลูกเออเฮ้าลูกเพิ่นเออ
ลูกติดเมียบ่
เออมีเบิดนั่นแหละเออ
โอ้ เจ้านี่มันอีหลีเลยวะไปพากลูกพากเมียเขา โอ้
อย่าสออย่าสอเอาเรื่องรถเรื่องล่านี่ก็พ่อ
โอ้ยข่อยวัฒนัดเรื่องรถเรื่องล่าเว้ยเรื่องเศร้าบ้านนี่ข่อยเก่งที่นึงล่ะ
เมื่อกี้นี้ไอ้เสมลิดรถมาจะขายเงินสดให้พี่น้องราคารถพวกนี้คือราคาที่ขาดทุนหมดเลยนะ
ครับ
รถที่กลับสีบางคันก็ไม่กลับสีแต่จะขายให้สำหรับคนที่ติดเครดิตแบล็คลิสต์ คนที่มีกำลังแล้วสู้คนที่เคยประวัติเสียแล้วกลับมาสู้ใหม่แล้วเก็บเงินมาซื้อสด นะ
เอาข่อยข่อยประวัติไม่ได้เสียไม่ได้ติดแบล็คลิสต์แต่ข่อยสิซื้อสดซื้อน้ำได้บ่นี่
เออซื้อได้ซื้อได้เออมึงก็จะมึงมีเงินนะนะเออจะสอนอะไรเถอะ
เจ้าเว้าแบบว่าบ่เห็นใจข่อยอะนะ
บอกพี่น้องเราขอมาติดเครดิตอ่ะเออส่วนมึงจะซื้อก็ซื้อก็บริหาร
โอ้
โอเคบอผู้ใดจะซื้อกูก็ขายเบิดได้คือเก่านั่นแหละ
เออ ก็เว้าให้มันถูกต้องแหม
เมื่อกี้ว่าตั้งไหนมีงบสองแสนห้า
สองแสนห้า
เอาทั้งสี่เดี๋ยวจะมีประมาณสามแสนสามแสนหกสี่แสนห้าครับมี
เอาเฮ็ดจังไหนสิมีตังค์ซื้อไหวยังว่าขอสองแสนห้า
กูก็ยังบอกวัดได้จบสองแสนห้าก็มี
โอ
แต่กูบอกว่ากูจะมีหลายคันให้เลือกสามแสนก็มีสี่แสนก็มี
้ ก็ไม่ได้อยากหู้สิเอาแค่สองแสนห้าเพราะมีตังค์แค่นั้น
เอามา
เออหมอนี่
โอ้ อันมึงมาซื้อก็ว่าเป็นหยังให้ผู้อื่นเบิ่งน้ำ
โอ้
โอเคบ่
โอเค
โอ้คนอย่างมันคือมาเข้าใจยากกันเนาะคะเนี่ยเที่ยวดึงเหรอ
โอ้บ่
เออ
เออ
กล้าฟังก่อนดี มึงไม่ซื้อกูขายคนอื่นก็ได้
เออ
โอเคบอ
โอเคก็ได้
เฉพาะมึงเนี่ยมึงเบิ่งแค่สองคันแค่นี้พอ
โอเค
เออมานะ เอาเริ่มจากไททันสีเหลืองก่อนขายสองแสนห้าหมื่นบาทเครื่องเสียงเสด็จเสดว นะเครื่องเสียงเสด็จเสดวเงินสดเด้อ นะห้องเครื่องโล่งหอยไงเธอบูคู่ นะนี่เอาไปแห่นางแมวนะ นี่เครื่องเสียงเต็ม นะ คันนี้อย่าต่อนะ อย่าต่อเหมือนไอออนิวคันเหลืองแล้วรอบที่แล้วนะตั้งไว้สี่แสน แล้วรีวิวไปสองแสนห้าสุดท้ายบอกอย่าต่ออย่าต่อมาจากโคราชกูต้องเสียค่าน้ำมันอีกสองหมื่นอ่ะเหลือขายไปสองแสนสาม <laughs> บอกแล้วอย่าต่ออย่าต่ออย่าต่อโอเคไหม
โอเค
ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
โอเค
อย่าต่อนะ
บอต่อครับ
รับปากแล้วนะ
รับปาก
เอออันนี้ห้องเครื่องเสียงก็เต็มแล้วนี่คำเอก
เดี๋ยวไปหาหอดโชว์รูม
เออมาเลย นะสองแสนห้าหมื่นบาทบอกว่าอย่าต่ออย่าต่อ จะมาแบบมุกเดือมีเสียงครับ
เอ้ย
ผมมีอยู่สองแสนสามนะขายบ่บ่ขายผมก็จะเมื่อบ้านแล้วเด้ผมกินข้าวกับเจ้าอิ่มแล้วเด้ <laughs> ไอ้เสียมครับอย่างอีกเปิดโรงแรมให้ผมนอนนะครับไอ้ผมคิดอยู่ว่าจะเอาบ่เออเปิดให้พร้อมปั๊บนะนอนคิดมันก็ได้พอเปิดโรงแรมปั๊บมืออื่นสาวมาไอ้เสียมครับตกลงจะขายบ่บ่ขายผมจะเมื่อบ้านแล้วเด้ค่าโรงแรมไปใจพร้อมแล้วเจ้า
เออ
<laughs> เออ เอาสองแสนห้าหมื่นบาทอย่าต่อนะ นะมาคันที่สองสีส้ม นะสีส้มจากตั้งไว้สี่แสนกว่าเดฟไปไปราคากู แหมมึงเล่นแล้วเสียราคาหมดเลย ติดเครดิตนะติดเครดิตราคาจากบาทเบิ้งราคา
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
เอออ่านออกปะเนี่ย
อ่านออกอยู่
บ่แม่นไม่เสียมพึ่งจะมาเขียนใหม่ๆดิเจ้าเบิ้งตัวหนังสือมันเก่าปะ
เออ เก่าอยู่
เออแต่ขันคนเขียนใหม่ๆตัวหนังสือมันจะใหม่ปะ
แมนครับแมน
เออป้ายนี่บ่แม่นป้ายไม่เพิ่งจะเขียนเมฆขึ้นมาไอ้เสียมพอจะมารีวิวซ้ำเห็นทำเป็นมาเขียนขึ้น
อ่า
มันบ่แม่นจะเบิ้งสีดิสีที่ห้อยเขียนเนี่ยมันเก่าแล้วดิ
จะเอาปากกาเก่ามาเขียนดิ
บ้านมึงบ่
ปากกาเก่าสีมันจางนี่จะเอามาเขียน
มันบ่เกี่ยวดอกจะปากกาเก่าปากกาใหม่เวลาเขียนมันก็สีใหม่
บัว
มันจะเก่าได้ก็ต่อเมื่อมันเขียนดูแล้ว มึงนี่ก็ซัวซาดนี่ปากกากูนี่ปากกาเก่านี่
บัว เจ้า เจ้าเขียนแต่เศร้าแล้วเจ้าไปตากแดด
บ่ปากกากูนี่อันนี้สามปีแล้วแต่หักเอาออกมาใส่เพราะเวลาเขียนเนี่ยเขียนมา ไม่บ่
มาอยู่
เออเห็นบ่
บัวเจ้าไปเขียนแล้วเจ้าไปตากแดด
เออกูคงจะมีความพยายามมันนั่นแหละนะ สองแสนสี่แสนสองหมื่นเก้าพันกูจะเศร้าเอามึงแล้ว
เออ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันมื้อนี้จะขายสองแสนห้าพ่อ สองแสนห้าหมื่นบาทเอาไป แต่สองคันนี่ก็เบิดเวลาแล้วคันอื่นกูจะได้เบิ้งบ่เนี่ยเฉพาะมึงผู้เดียวนี่นี่แปดนาทีแล้วนะ เอาไปคันนี้ของเครื่องจัดเต็ม ขายสองแสนห้าสี่ประตูเด้อได้แม็กไหมยางไหมพร้อม ของเครื่องโร่งเบิ้ลตัดสับระเบิดตัวนี้เป็นเครื่องสองพันห้าแต่ว่าแปลงหนามาเป็น หนึ่งจุดเก้า เอาเด้อเอาเด้อจะเล่นนะมันมีเวลาแล้วเดี๋ยวเบิ้งคนอื่นเดี๋ยวมันจะมีเวลาเบิ้งคนอื่นเดี๋ยว
มีสองขั้นสั้นนั่นบ่อยสองแสนห้า
เออสองแสนห้ามี
โอ้ยยังมาถูกใจไหม
อาจจะมึงเอาสามเก้าเก้าป่ะ
สามเก้าเก้าบ่ ลองเบิ้ง
อ่าสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท จากขายอยู่ห้าแสนนี่ไททันยกสูง สองจุดสี่ พัดปีสองพันสิบเจ็ดเกียร์ออโต้ไอ้ม่วง ม่วงมึงตรวจทุกด่านแน่นอน
อืมทำไมไอ้
นะ อ่ะมันก็ดูดูสีรถก็รู้ เกียร์ออโต้จอยดอยดิฟฟี่ปุ่ม push start ตัวท็อป นะขายแค่สามแสนเก้า นะมายังไม่หมด เชฟเชฟเดิมๆ เชฟปีสองพันสิบเก้า สี่ประตูสี่ประตู เอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะสำหรับคนที่จะซื้อสดแล้วจบสดนะสองเก้าเก้า เอาไป เอาป่ะ
เอา
เออสองเก้าเก้าเอาไป
มักขั้นนี้แหละเชฟ
นะมาเคฟ
ครับ
นะสองเก้าเก้าเชฟมาคันสีเหลือง หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เอาไป สามแสนหกหมื่น บาทไป นะตัวนี้ แอล ดี เอ ยีราฟแค่ บ้านอื่นเขาแปลงเป็นตัวท็อปอันนี้แปลงแม่งเป็นตัวโลเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวคนจะไม่รู้ว่าบ้านกูรวย
เออเข่าท่าเข่าท่า
นะ รอแม็กที่สามเจ็ดเอาไปสองอ่าสามแสนหกหมื่นบาท
โอ้เอาตัวนี้คุ้มกว่าละมั้ง
ตัวไหน
แอล ดี เอ นี่เนาะ
เออเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอามึงเนี่ยเอาเอาหลายคันละกูบังทรงเลยซื้อแม่งเบิดเลยนะให้ผู้อื่นซื้อน้ำแน่ให้ผู้อื่นซื้อน้ำแน่ <laughs> เออให้ผู้อื่นซื้อน้ำแน่ขอร้อง หวังว่ามันจะไปสักคันนะที่มึงจะเอาจะเอาจะเอาแต่มึงจะเอาสักคันนะที่รีวิวมาเนี่ย
เออ อืม
นะเอามาสเทล ปีที่แล้วขายอยู่หกแสนเจ็ดแสน
ปีนี้
ปีนี้เอาเซสี่แสนห้าพอแล้วมั้ง
โอ้ยคือลดลงหลาย
เอา เอาแค่ค่าอะไรคืนก็พอแล้ว
โอ้โอ้บักเรือหางเงา
เออนั่นแหละกูรีวิวไปยี่สิบคลิปแล้ว
โอ้
มีแต่คนเบิง
กดซื้อล่ะ
คนซื้อบ่มี โอ้ยไอ้มาแข่งกันนี่นะเบิ้ลอีกแน่เหยียบอีกแน่อ่าอ่าเหยียบแซ่ได้เหยียบแซ่กดกดสวิตช์ล็อกเบิร์นในเสียงกดเนี่ยโอ้ตัวไอ้เนี่ยกูรีวิวอยู่เลยแหละบนซื้อจักคน โอ้กูละเงินพวกพี่น้องเอ้ย เอาสี่แสนห้ามื้อนี่เอาไป มาอีกคันหนึ่งน้ำเงิน นะบักส้มก็มีบักม่วงก็มีบักแดงก็มีบักเหลืองก็มีหัวมันมีทุกทุกสีด้วยเนี่ย
อืม
เอามึงอยู่สำนักใดมานะบักน้ำเงินบักฟ้า คันนี้หนึ่งจุดเก้าซัดเอาไปเท่าไหร่
เท่าไหร
เดี๋ยวกูจำราคาไม่ได้ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
สาม
นะล้อแม็กสวยๆเทพๆโอเคป่ะ เอาสำหรับคนที่จะจบสุดนะจะเอาคันไหนแคปหน้าจอเข้ามาบอกว่าอย่าต่อนะอย่าต่ออย่าต่อเออบอกไอ้เสียมสองแสนสามด้วยบ่ ถามด้วย
สองแสนสามในบ้าย
เออหลังไม่หลังไม่ <laughs> หลังไม่พวกมึงจะมาต่อหนางานเออกูบอกว่าอย่าต่อแต่มีปัญหาอย่างหลังไม่เออหลังไม่ โอเควะ
โอเคไอ้ ก่อตาไว้หมอนี่
กูบอกเลยจะต่อเอออ้าวพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว